กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่ 1 ส่งเรือรบอากาศยานพร้อมด้วยกรมเจ้าท่าและชุดรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดชลบุรีเข้าตรวจสอบเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่จอดเกลื่อนทะเลน่านน้ำแสมสารอำเภอสัตหีบกีดขวางเส้นทางจราจรทางเรือประมงพื้นบ้านพร้อมส่งเรื่องให้กรมประมงและกรมเจ้าท่าดำเนินการตามกฎหมายต่อไปในเบื้องต้นจากการประสานท่าเรือมาบตาพุดทราบว่าเรือบรรทุกแก๊ส และเรือบรรทุกน้ำมันเป็นเรือที่เคยเข้ามาจอดเพื่อรับส่งน้ำมันและแก๊สที่ท่าเรือมาบตาพุด แต่ปัจจุบันยังไม่มีแผนในการเข้าจอด ซึ่งโดยปกติเรือที่มีแผนจะเข้าจอดท่าเรือมาบตาพุดจะมีการกำหนดพื้นที่จอดรอบริเวณพื้นที่จอดเรือหน้าปากร่องน้ำท่าเรือมาบตาพุดจังหวัดระยองและจากการสอบถามกัปตันเรือสาเหตุที่มาจอดบริเวณนี้เพื่อหลบคลื่นลมและรอแผนการรับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ท่าเรือมาบตาพุดในวันนี้ ในการนี้ทรพ.1 ได้ประสาน STV ศรีราชาเจ้าท่าระยองเจ้าท่าพัทยาและให้เรือหลวงสัตหีบพร้อมด้วยชุดตรวจของสคค.ชลบุรีแจ้งเรือดังกล่าวให้นำเรือไปจอดยังพื้นที่เจ้าท่าได้ระบุมาบตาพุดซึ่งเรือต่างๆจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วพร้อมสั่งการให้เรือหลวงสัตหีบ จอดเรือบริเวณพื้นที่ก.แสมสารเพื่อสังเกตการณ์และติดตามผลการปฏิบัติ ในการเปลี่ยนจุดจอดของเรือสินค้าให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนิราชทิพย์ศรีข่าวภาพนันทพลทิพย์ศรีรายงาน